mx 30 รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Mazda ตัวแรกเลยนะครับ ตัวรถนั้นนะครับจะมาแบบเปิดประตูแบบ สอง ตอนได้ ภายนอกนะครับอาจจะดูแปลกตาเล็กน้อย แต่ก็ดูสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ ได้แบตเตอรี่ขนาด สามสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า รองรับการชาร์จเร็ว และการชาร์จแบบกระแสสลับกับกระแสตรงได้ด้วยครับ แบตเตอรี่อาจจะมีขนาดน้อย น่าจะวิ่งได้ประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่อาจจะมีการเพิ่มในอนาคตก็ได้ครับ เราต้องรอดูต่อไปครับ ตัวรถด้านข้างนะครับ จะมีซุ้มล้อสีดำ แล้วก็รอบคันก็จะเป็นสีดำเลยครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ได้ล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว ภายในนะครับ ใหม่แทบทั้งหมดเลย ดูหรูหรากว่าตัวเก่าที่มีอยู่เยอะเลยครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังที่เป็นเบาะหนังรีไซเคิลด้วยนะครับ คอนโซลตรงกลางมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีจอมาให้ตรงกลางด้วยครับ เกียร์แบบใหม่ ด้านหลังพับได้แต่ไม่เรียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจอทั้งหมด สาม จอ เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยแอปพลิเคชันของ Mazda ง่ายต่อการใช้งานเลยครับ กล้องรอบคันแล้วก็ได้ความละเอียดกล้องที่สูงด้วย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบอะไรที่เจ๋งๆบ้างก็อย่างเช่น Head Up Display มองได้ครบเลยนะครับ จอตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ ระบบเตือนมุมอับสายตา ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนการชนหน้ารถ ระบบต่างๆนะครับ อาจจะยังบอกไม่ครบมากพอเนาะ เรามาดูในส่วนของด้านราคาดีกว่าครับ ราคาของ Mazda mx 30 จะมีอยู่ สี่ รุ่นย่อย รุ่นแรกก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ประมาณ เก้าแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท รุ่นที่สองจะเป็นทัวริงนะ ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท รุ่นที่สามจะเป็น Grand Touring ก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท รุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่น Signature อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ย้ำหน่อยนะครับว่าราคานี้เป็นราคาของต่างประเทศยังไม่ได้เป็นราคาที่บวกภาษีอะไรต่างๆเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้รายละเอียดมากนักนะครับสำหรับรุ่นต่างๆว่าระยะทางจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าใครชอบคลิปข่าวสารเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจับให้ทุกวันแบบนี้ครับ